สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเคลียร์คัดชัดเจนค่ะกับดิฉันนันทิยาจิตตโสภาวดีนะคะวันนี้เคลียร์คัดชัดเจนเราจะมาเคลียร์คัดกันในเรื่องของภาวะออทิซึมหรือว่าออทิสติกนี่แหละค่ะจริงๆแล้วออทิสติกเนี่ยเป็นความผิดปกติของพัฒนาการรูปแบบหนึ่งแต่จริงๆแล้วพวกเขาคืออัจฉริยะคนหนึ่งค่ะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของทักษะของการเข้าสังคมเรื่องของการสื่อสารหรือว่าเอ่อเรื่องของการควบคุมอารมณ์บ้างเนี่ยนะคะมันก็เลยทำให้พวกเขาเนี่ยถูกเลือกปฏิบัติและก็ถูกตีตราจากสังคมว่าด้วยความที่เขามีความแตกต่างจากคนอื่น เลยทำให้ถูกตีตราว่าเป็นบุคคลที่ไร้ความสามารถแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยค่ะบุคคลที่เป็นภาวะออทิซึมนั้นพวกเขาสามารถที่จะมีชีวิตเหมือนคนทุกคนได้เรียนเหมือนกับทุกคนได้ใช้ชีวิตและทำงานเหมือนกับคนทุกคนได้ขอเพียงแค่มีความเข้าใจแล้วก็ยอมรับและให้โอกาสเท่านั้นวันนี้จะคุยถึงเรื่องนี้กันและจะมีกิจกรรมสำคัญค่ะชื่อกิจกรรมว่า Run Together for Autism นะคะวิ่งด้วยกัน Run เพื่อน้องเพื่อที่จะมาขับเคลื่อนในเรื่องนี้ด้วยวันนี้พูดคุยกันกับแขกรับเชิญของเราสองท่านนะคะท่านแรกผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงแก้วตานพมณีจำรัดเลิศค่ะรองผู้อำนวยการสถาบันแห่งชาติเพื่อพัฒนาเด็กและครอบครัวมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะแล้วก็ท่านที่สองน้องโอ๊ตค่ะคุณอาทิตย์ถวิลวิทูนะคะผู้ก่อตั้ง Beyond the Spectrum ค่ะสวัสดีทั้งสองท่านเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเราให้ข้อมูลคุณผู้ชมนิดนึงนะคะว่าเดี๋ยววันนี้น้องโอ๊ตเนี่ยซึ่งเป็นผู้ที่ริเริ่มโครงการ Run Together for Autism ก็จะมาเล่าเรื่องโครงการนี้ให้ฟังด้วยนะคะแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยวันนี้หนิงก็คุยทั้งในมุมของข้อมูลความรู้ในเรื่องของออทิซึมด้วยนะคะคุณหมอคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เอ่อตอนนี้ความเข้าใจของคนในสังคมกับเรื่องของเด็กออทิสติกหรือว่าภาวะออทิซึมเนี่ยมันดีกว่าในสมัยก่อนแค่ไหนคะ
อืม อืมก็จริงๆปัจจุบันคนก็มีความเข้าใจเรื่องนี้มากขึ้นนะเพราะว่าโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะแต่ว่า ตัวอย่างนะอย่างเช่นเมื่อกี้นี้ที่ที่คุณหนิงแนะนำแล้วหมอก็คิดว่าไม่อยากจะไปบอกว่าออทิสติกคืออัจฉริยะ
อืม
จริงๆแล้วออทิสติกก็เหมือนคนทั่วไปนี่แหละค่ะ
ค่ะ
ที่เขาก็อาจจะมีเด็กบางคนเฉพาะบางคนก็อาจจะมีบางด้านที่แบบโดดเด่นมากแต่เด็กบางคนก็ถ้าได้รับการสนับสนุนได้รับการช่วยเหลือเขาจะค่อยๆดีขึ้นได้มากๆเนาะแต่เด็กบางคนอาจจะต้องการการช่วยเหลือเยอะหน่อยเพราะฉะนั้นเขาก็จะเป็น เขาเรียกว่ามีความแตกต่างกันค่ะ
ค่ะ
นั้นตรงนี้คือความสำคัญคือเราเข้าใจความแตกต่างของเด็กแต่ละคน
ยอมรับความแตกต่างตรงนี้อืม
ใช่ใช่อืม
ค่ะ ปัญหาสำคัญของสังคมไทยในขณะนี้กับเด็กออทิสติกคืออะไรคะคุณหมอ
อืม ถ้าปัญหาที่หมอเจอจริงๆก็คืออย่างแรกคือเรื่องของการศึกษา
อื
<laughs> คือจริงๆตอนเอ่อ
ม
เอาตั้งแต่เริ่มต้นเลยเนาะกว่ากว่าพ่อแม่จะเข้ามาเจอคุณหมอแล้วก็จะได้รับการวินิจฉัยก็เป็นเรื่องยากละเพราะว่าเอ่อกว่าจะได้คิวนัดแพทย์กว่าจะได้เจออันนี้ก็ก็เป็นเรื่องยากแล้วก็พอกว่าจะไป
ค่ะ
เจอคุณครูนักกระตุ้นพัฒนาการนักฝึกพูดอะไรต่างๆก็เป็นเรื่องยากเหมือนกันโดยเฉพาะในต่างจังหวัดนะเพราะว่านัก
ค่ะ
นักกระตุ้นพัฒนาการมีน้อยแต่เรื่องยากที่สุดคือเรื่องของการศึกษาเพราะว่า
อืม
พอลูกเขาเริ่มกระตุ้นพัฒนาการตั้งแต่เด็กเล็กๆแล้วดีขึ้นนะคะแล้วพอไปตามโรงเรียนเนี่ยพอไปบอกว่าลูกอาจจะยังต้องการการช่วยเหลือบ้างเนาะแล้วเขาอยากได้รับโอกาสในการเข้าเรียนเนี่ยก็บางครั้งพอพูดว่าออทิสติกปุ๊บโรงเรียนก็อาจจะบอกว่าไม่รับเราไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็เลยเป็นเป็นข้อติดขัดที่ที่เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันค่ะ
ปิดประตูเลย อืม ค่ะแต่คุณหมอคะนี่ถามเป็นความรู้ที่หนึ่งว่าจริงๆแล้ว
อืม อืม
ในเด็กๆที่เป็นออทิสติกเนี่ยเขาสามารถที่จะเรียนร่วมกันกับเด็กทั่วๆไปได้ไหมคะ
อืม จริงๆต้องบอกแบบนี้ว่าการศึกษาเนี่ย
ค่ะ
ต้องเปิดกว้างให้กับเด็กทุกคน
อืม
เออมันไม่ใช่ว่าเฮ้ยน้องคนนี้ควรจะเข้าเข้าการศึกษาได้ไหม
ค่ะ
คือการศึกษาของประเทศมันควรจะต้องเปิดโอกาสให้เด็กทุกคนไม่ว่าคุณจะความสามารถแค่ไหนได้มีโอกาสเข้าเรียนเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าในความเป็นจริงอาจจะยากเพราะว่าเด็กบางคนเนี่ยต้องการการช่วยเหลือเพิ่มมากหน่อยเด็กบางคนโดยส่วนใหญ่ก็สามารถเรียนแบบปกติได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะพูดกันก็คือทำยังไงจะมีการช่วยเหลือที่เพิ่มมากขึ้นสำหรับเด็กที่ต้องการการช่วยเหลือเพื่อให้เขาได้เข้าเรียน
ค่ะ อืม
อ่าเพราะว่าคำว่าเด็กพิเศษคือเด็ก ที่ต้องการการช่วยเหลือพิเศษ
อืม ค่ะ
เพื่อให้เขาสามารถอยู่ร่วมในสังคมได้
ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเป็นเป็นจริงๆกฎหมายอะไรต่างๆก็มีอยู่บ้างแล้วนะแต่ในความเป็นจริงมันอาจจะเป็นไปได้ยากนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ หมายความว่ากฎหมายเรื่องเรื่องการศึกษาในบ้านเราคือเปิดโอกาสให้กับเด็กทุกคน
อืม
มีโอกาสที่จะได้เข้าเรียน
ใช่ค่ะจริงๆมันเป็นกฎหมายอยู่แล้วว่าโรงเรียนทุกโรงเรียนไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธเด็กอ่าจริงๆแต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยก็
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ก็คงไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วคุณพ่อคุณแม่เองเนี่ย ถ้าโรงเรียนปฏิเสธเนี่ยคือจริงๆอย่างแรกการมีลูกเป็นเด็กพิเศษเนี่ยมันก็เป็นความ
อืม
ความบาดเจ็บอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
เออทีนี้เวลาแล้วเราต้องรู้ว่าเขารักลูกของเขาไม่ต่างกับเด็กไม่ต่างกับพ่อแม่ทุกคนแล้วความรักที่มากเนี่ย ถ้าเรารักลูกของเรามากแล้วเราไปที่ไหนแล้วเขาไม่ได้อยากได้ลูกของเราอ่ะพ่อแม่ก็ไม่ได้ คือความเสียใจมันเก็บกลับมาที่บ้านนะแต่ว่า
ค่ะ
เขาก็คงไม่ได้ไปฟ้องร้องอะไรมากมายแหละนี่ก็คือสถานการณ์ของประเทศไทย
อืม อืม
ว่าจริงๆก็ในความเป็นจริงเนี่ยก็โรงเรียนอาจจะยังไม่ได้เปิดรับทุกโรงเรียน
ค่ะ
แต่ก็ไม่ผิดนะ โรงเรียนไม่ผิดค่ะเพราะว่าก็เข้าใจอยู่บางครั้งเนี่ย อาจจะต้องการการช่วยสนับสนุนเพิ่มซึ่งบางครั้งตรงนี้ค่ะการสนับสนุนที่เข้าไปในแต่โรงเรียนเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้มากพอนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ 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 งั้นหนิงถามคุณหมอเพิ่มว่า
อืม อืม
ถ้าอย่างนั้นถ้าโรงเรียนจะต้องการการสนับสนุนเพิ่มเพื่อที่จะเปิดรับกับเด็กออทิสติกมากขึ้นเนี่ยเขาต้องได้รับการช่วยเหลือเรื่องอะไรคะ
อืม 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 อย่างแรกนะก็อย่างที่เราทำกันอยู่นี่แหละค่ะ
ค่ะ
คือหมอคิดว่าอย่างแรกคือเรื่องของทัศนคติก่อนเนาะ
อืมค่ะ
ทัศนคติก็คือ คืออย่าเพิ่งไปตัดสินว่าโอ๊ยเป็นเด็กพิเศษเหรอไม่ให้เข้าคือหลายโรงเรียนเนี่ยอย่างแรก จะต้องมีการสกรีนเด็กก่อนอันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะอ้าวถ้าเกิดสกรีนผ่านก็เข้าสกรีนไม่ผ่านนี่คือ normal ของประเทศไทยเลยเนาะ แต่จริงๆถ้าเกิดเรารู้ว่าเฮ้ยเออเด็กบางคนเนี่ยเขาอาจจะ ต้องการความช่วยเหลือนิดนึงก็อาจจะทดลองให้เขาได้ลองเข้ามาร่วมเรียน
อืม
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยค่ะก็ คือคุณครูอาจจะเปิดใจเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงถ้าเปิดคำว่าเปิดใจหมายความว่า เด็กแต่ละคนเนี่ยความสามารถในการเรียนมันอาจจะต่างกัน เพราะฉะนั้นอาจจะลดความคาดหวังลงนิดนึงอะค่ะแล้วก็จัดรูปแบบในการเรียนให้มันแบบคือถ้ารูปแบบของประเทศไทยมันเป็นแบบนั่งเรียนเขียนอ่านตลอดทั้งวันนะนะเด็กปกติยังยากเลย <laughs> เพราะฉะนั้นก็
อืม นะใช่ค่ะใช่ค่ะใช่
อาจจะมีการแบบปรับรูปแบบในการเรียนการสอนให้มันมีความสนุกเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงเนาะ
อืม
แล้วก็อาจจะลดความคาดหวังลงนิดนึงว่าเพื่อนทั้งห้องอาจจะพอทำได้แต่ของเขาอะให้เขาได้มีโอกาสเข้ามาอยู่ในห้องแต่เขาก็อาจจะทำได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ที่สำคัญเนี่ยก็คือ
อืม
ช่วยให้ห้องเรียนเนี่ยเป็นห้องเรียนที่ เรายอมรับในความแตกต่างว่าจริงๆแล้วเฮ้ยเพื่อนเราเขาอาจจะแบบเขียนหนังสือไม่ค่อยได้นะแต่จริงๆอ่ะเขาอ่ะเก่งมากเลยนะถ้าเกิดให้เขาเอ่อเด็กแต่ละคนต่างกันนะบางคนอาจจะจำตัวเลขเก่งบางคน
อืม อืม
โอ้โหไหนเรามาแข่งท่องตัวเลขกันสิ
อืม
เฮ้ยเก่งที่สุดอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น
อ่าเขาก็จะได้รับการยอมรับในห้อง่เรียนนะคะ
ใช แต่ที่สำคัญอ่ะคุณครูจะมีความคุณครูจะสนุกกับการ
ค่ะ อืม
และห้องเรียนมันจะเป็นห้องเรียนที่อบอุ่นแล้วก็มีความสุขเออเพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะแค่แค่เริ่มต้นเลยคือทัศนคติที่แบบอาจจะเปิดกว้างนิดนึงแล้วก็ลองอะค่ะแต่จริงๆการสนับสนุนเพิ่มเติมเนี่ยต้องมีอ่า
ค่ะ อืม อืมเหมือนต้องปรับจากความคิดก่อนไหมคะ
ใช่ใช่อันเนี้ย
<laughs> แล้วก็เปิดรับ
ใช่อันนี้คือเรื่องสำคัญที่สุดค่ะแล้วก็เป็นเรื่องที่แบบว่า ก็เลยอยากจะแบบเออก็ขอบคุณที่แบบเชิญมาออกทีวีอะไรเงี้ยก็เลยจะได้มีโอกาสเล่าเรื่องเหล่านี้ค่ะว่าว่าเป็นเรื่องสำคัญที่สังคมเราอาจจะเปิดกว้างในเรื่องเหล่านี้มากขึ้น
ค่ะ
ค่ะประมาณนี้
อืมค่ะทีนี้มาคุยกับน้องโอ๊ตบ้างนะคะน้องโอ๊ตค่ะน้องโอ๊ตเป็นผู้ก่อตั้ง
อืม อืม
Beyond the Spectrum
ใช่ครับ
องค์กรนี้คืออะไรคะเล่าให้ฟังนิดนึง
อ๋อก็คือเป็นองค์กรที่ผมได้ก่อสร้างมาเพื่อ จะข้อแรกคือ ช่วย support คนที่เป็นออทิสติก คือตอนนี้ผมคิดว่าปัญหาหนึ่งในประเทศไทย และไม่ใช่แค่ประเทศไทยทั้งโลกอะครับ คือ มันไม่มี support system มันไม่มี system ที่จะช่วยส่งเสริมกลุ่มคนที่เป็นออทิสติก พอครับ
ค่ะ
แล้วก็อย่างที่สองคือผมอยากได้เพิ่มความรู้ในสังคมไทยใน เกี่ยวเรื่องออทิซึมให้มีเปิด ให้เพิ่มความยอมรับให้เปิดโอกาสให้เด็กที่เป็นเด็กและผู้ใหญ่ที่เป็นออทิซึมครับ
อืมทำไมเราถึงสนใจเรื่องเรื่องออทิซึมเป็นการพิเศษคะ
อ๋อ ครับ ครับคือผมก็มีประสบการณ์โดยตรงครับเพราะว่าพี่ชายของผมก็เป็นออทิสติกครับ ก
อ๋อ็
ผมก็ได้ได้เห็นมา like ผมได้เห็น ปัญหาในชีวิตประจำวันที่ผมพี่ชายผมเจอไม่ใช่แค่การ สื่อสารไม่ใช่แค่การควบคุมกล้ามเนื้อแต่ว่า เป็นปัญหาจาก สังคมด้วยคือ เอ่อก็หลายครั้งก็ผมก็เห็นพี่ชายผมโดนล้อเลียนบางทีก็บางทีก็เจอพี่ชายผมก็
อืม
เอ่อก็โดนปิดโอกาสที่จะทำหลายอย่างครับ
อืม
และอย่างหนึ่งผมก็ได้เห็นพ่อแม่ผมโอ้โห ทุ่มแรงทุ่มใจเข้าไปจริงๆเพื่อจะช่วยพี่ชายผมครับก็ได้ขับรถไป
ค่ะ
สองสาม ชั่วโมงเพื่อไปเจอหมอต่างๆเนอะนี่ก็ สิบกว่าปีที่แล้วครับก็ได้เจอแต่ก็ผมก็โชคดีที่ได้เจอหมอเหมือนหมอ
แก้วตา
อย่างแค่ตาขอโทษนะครับ จำไม่ได้
ค่ะ
ครับก็ได้เจอ
ได้มาเจอคุณหมอแก้วตาด้วยใช่ไหมคะอืม
ตาได้เจอใช่ครับ แล้วก็เพราะเหตุนี้ผมก็เลย ก็เลยมาเริ่มก่อตั้งตัว Beyond the Spectrum ขึ้นมาครับเพื่ออยาก
อืม ค่ะ
ให้เปิดโอกาสให้คนที่เป็นออทิซึมมากขึ้นในประเทศไทยครับ
อืม ค่ะแล้วเราทำนอกจากเดี๋ยวเราจะไปคุยเรื่องกิจกรรมที่เรากำลังจะทำจัดขึ้นเรื่องกิจกรรมวิ่งเนี่ยนะคะแต่ว่าทาง
ครับ
Beyond the Spectrum นี่ได้ก่อนหน้านี้ทำอะไรมาบ้างคะ
อ๋อ ทำก็มีโอ้โหสารพัดอย่างครับก็
ค่ะ
ตอนแรกก็ผมก็ได้เริ่มโดยการขาย หมวกขายกระเป๋าที่มีตัว art ของ ตัวศิลปะของ artist ที่เป็นออทิสติกครับเพื่อเป็นวิธีที่
อืม
หารายได้เข้า กับคนที่เป็นออทิซึมเพราะว่าผมคิดว่าโอกาสที่
ค่ะ
โอกาสในสังคมสำหรับเรื่องงานนะครับสำหรับเด็กคนที่เป็นออทิสติกก็จะไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่
อืม
หลังจากนั้นผมก็ได้ไปทำเป็นกิจกรรมงานวิ่ง Basketball and Beyond ที่โรงเรียนต่างๆครับเพื่อช่วย ช่วยส่ง คือหนึ่งในปัญหาที่เด็กที่เป็นออทิซึมได้เจอก็คือเรื่องกล้ามเนื้อครับกล้ามเนื้อมัดเล็กกล้ามเนื้อมัดใหญ่ก็ได้ผมก็เลยได้ไปเล่นกีฬากับเด็กที่เป็นคนที่เป็นออทิซึมเล่นกีฬาทำ art เพื่อส่งเสริมกล้ามเนื้อครับ
อืม
แล้วก็มีพวกพอดแคสต์ที่ผมก็ได้ interview คนต่างๆเหมือนหมอแก้วตา เป็น speech therapist เป็น เป็น educator อะไรพวกนี้ครับ
ค่ะ
เพื่อจะ เพิ่มเข้า เพื่อจะส่งเสริม ความเข้าใจเกี่ยวกับออทิซึมในสังคมไทยครับ
อืม ค่ะ
อืม
น้องโอ๊ตทำกิจกรรมหลายอย่างมากเนาะเพื่อที่จะต้องการให้สังคมได้เข้าใจคนออ
ครับ
อืม
ทิสติกมากขึ้นเราเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรจากคนภายนอกบ้างไหมคะ
ก็ ก็ผมก็เพิ่งเริ่มก็ยังไม่ได้เห็นเอฟเฟกต์เยอะขนาดนั้นครับ
อืม
ก็ตอนนี้ก็ ครับก็ ผมหวังว่ากับพวก Run Together ที่ผมจะจัดในวันนี้ก็จะได้เริ่มเห็นมากขึ้นครับ
ค่ะงั้นคุยเรื่องตัวกิจกรรมนิดนึงแล้วกันนะคะกิจกรรม
ครับ
Run Together for Autism วิ่งด้วยกัน Run เพื่อน้องอันนี้เป็นกิจกรรมลักษณะเป็นยังไงคะงานวิ่งแน่นอนแหละแต่จะวิ่งที่พิเศษกว่างานวิ่งทั่วไปยังไงคะ
ครับ อ๋อก็คือก็เป็นงานวิ่งที่ผมอยากให้เป็น autism friendly ครับ คือให้น้องๆที่เป็นออทิสติกกับมาร่วมวิ่งด้วยได้ ให้ครอบครัวมาร่วมวิ่งด้วยได้ครับ และมีกิจกรรมที่ คนที่เป็นออทิสติกก็จะได้โอกาสมาทำด้วยได้ครับ ก็
อืม
มีทั้งคนที่เป็นถือว่า neurotypical กับคนที่เป็นออทิสติก ได้มาอยู่ร่วมกันได้มาทำความเข้าใจครับ
อื มคืองานนี้ไม่ได้เปิดเฉพาะครอบครัวที่ มีมีสมาชิกเป็นออทิสติกเท่านั้นใช่ไหมคะเปิดกว้างให้กับคนทุกคนเลยให้มาทำกิจกรรมร่วมกัน
ใช่ครับไม่ใช่ครับ ครับ ครับ
ค่ะเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันนะว่าจะจัดกิจกรรมเมื่อไหร่ยังไงนะคะมินขอกลับมาที่คุณหมอนิดนึงค่ะ
ครับ
อืม
เมื่อกี้คุณหมอเราคุยกันเรื่องของโอกาสในการที่เด็กออทิสติกจะได้เรียนร่วมและกิจกรรมที่น้องโอ๊ตที่ทำที่ให้
อืม อืม
ให้คนทุกกลุ่มในสังคมมาทำกิจกรรมร่วมกันแบบนี้
อืม
มันจะส่งผลต่อเอ่อเด็กออทิสติกยังไงส่งผลต่อครอบครัวยังไงคะในการมาทำความเข้าใจซึ่งกันและกันแบบนี้ค่ะ
อืมอย่างแรกเลยก็ ในเรื่องของครอบครัวเนาะเวลาที่เอ่อ เขาได้รับการยอมรับแล้วก็เป็น คือลูกของเขาที่ที่ต้องที่อาจจะแบบเวลาไปที่ไหนบางทีคนก็อาจจะรู้สึกแบบมองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้เราเปิดว่าเฮ้ยเด็กทุกคนเหมือนกันนะเราอาจจะมีความแตกต่างกันเนาะเพราะฉะนั้นการที่เขาได้เข้ามาอยู่ร่วมในสังคมแล้วก็ได้มีโอกาสทำกิจกรรมต่างๆแล้วก็คนอื่นๆได้มองเห็นว่าเฮ้ยจริงๆเขาก็เป็นเด็กน่ารักคนนึงนะเขาก็เป็นเด็กน่ารักที่แบบเอ้ยเราเข้าไปเล่นเขาก็อยากเล่นกับเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็อาจจะมีความแตกต่างบ้างอย่างเช่นในการทำกิจกรรมบางอย่างเขาอาจจะต้องการความช่วยเหลือบ้างหรือว่าลักษณะของเขาบางทีเขาจะไวกับประสาทสัมผัสต่างๆถ้าเสียงดังหรือว่ามีแสงบุ๊บวับบางทีเขาอาจจะตกใจกลัวว่าอาจจะมีอาการตกใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ช่วยให้เราอยู่ร่วมกันแล้วก็
อืม อืมอืม ค่ะ อืม
เข้าใจความแตกต่างเฮ้ยคนเราแตกต่างกันได้นะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยค่ะในเด็กปกติทั่วไปหรือคนปกติค่ะถ้าเราสอนให้ลูกของเราเข้าใจอืมพี่เขาเอ่อพี่เขาติดขัดนิดนึงนะเดี๋ยวเราจะไปช่วยพี่เขายังไงดีเอออุ๊ยดูเหมือนพี่เขาจะกลัวเนาะเดี๋ยวเราจะไปเราจะทำยังไงดีล่ะ
อืม อืมค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว คนทั่วไปแล้วก็เด็กปกติเนี่ยถ้าเรายิ่งสอนเขาตั้งแต่เล็กๆเนี่ยว่าให้เข้าใจว่าคนเราแตกต่างกันนะและสิ่งที่เราควรทำคือการ
อืม
ช่วยเหลือซึ่งกันและกันหมอคิดว่าตรงนี้ค่ะคือคือความสำคัญและความสำคัญที่สุดเลยเนี่ยซึ่งเป็นเรื่องที่ง่ายที่สุดเราไม่ต้องใช้เงินคือการปรับเปลี่ยนเรื่องของทัศนคติ
อืม อืมค่ะ
อืมค่ะ
แล้วในมุมของของตัวเด็กเองล่ะคะคุณหมอการที่พ่อหนิงเคยได้ยินเหมือนกันว่าพ่อแม่บางคนอาจจะยัง
อืม
ยอมรับไม่ได้ที่ลูกตัวเองเป็นออทิสติกก็จะไม่พาลูกออกไปสู่สังคม
อืม อืม
แต่การที่พาลูกออกไปสู่สังคมข้างนอกไปเจอคนอยู่ไปอยู่ในสังคมเนี่ยมันจะส่งผลต่อพัฒนาการของเขายังไงบ้างคะ
อืม จริงๆเด็กออทิสติกข้อติดขัดหลักคือเรื่องการสื่อสารและทักษะทางสังคมเนาะ
ค่ะ
ยิ่งเราเก็บเขาไว้ที่บ้านเนี่ยทักษะทางสังคมไม่เกิดแน่นอน
อืม
เก็บไว้ที่บ้านการสื่อสารกับคนอื่นก็ไม่เกิดแน่นอนเพราะฉะนั้นเลยถ้าเกิด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการให้เขาได้ออกมาเนี่ยก็จะช่วยให้พัฒนาการเขาดีขึ้นอย่างแน่นอนเออ
อืม
แต่เราต้องเข้าใจนิดนึงว่า ความเป็นพ่อแม่เนี่ยค่ะมัน มันบาดเจ็บมากเนาะการที่เรามีลูกหนึ่งคนเนี่ย
ค่ะ
จริงๆเราจะเห็นว่าโอ้โหการมีลูกนี่เป็นอะไรที่ทุกคนแบบ คาดหวังอยู่แล้วเนอะแล้วก็การที่มีลูกการได้รับการวินิจฉัยเนี่ยมันเหมือนฟ้าผ่า เออมันเหมือนฟ้าผ่าแล้วก็ เพราะฉะนั้นจริงๆส่วนหนึ่งที่เราทุกคนสามารถทำได้เลยเนี่ยก็คือการ เปิดรับว่าอุ้ยเอ้ยลูกเขาอาจจะแบบอาจจะมีอาจจะบางครั้งอาจจะวิ่งไปวิ่งมาไม่นิ่งบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาที่เราอยู่ร่วมกันเราก็ อยากให้มองเห็นในสิ่งดีๆของน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเขาอาจจะไม่นิ่งบ้างนะแต่จริงๆแล้วอ่ะเขาอ่ะน่ารักมากเลยเราลองเข้าไปเล่นกับเขาสิ
อืม อืม อืม
ก็เหมือนลูกของเราแหละที่บางทีก็บางทีก็มีดีบ้างไม่ดีบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออตรงนี้ก็คิดว่าการ
อ่ะใช่ใช่ใช่ค่ะ
ได้มีประสบการณ์ตรงนี้เป็นสิ่งที่ดีค่ะอืมอืม
อืม โอ๊ตค่ะเคยมีคนเคยมีคนถามโอ๊ตถึงเรื่องพี่ชายหรืออาจจะมีทัศนคติที่ที่ไม่ไม่ดีกับกับพี่ชายของโอ๊ตไหมคะแล้ว
อืม
ก็
โอ๊ตได้ได้อธิบายกับเขาว่าว่ายังไงบ้างในฐานะของคนที่อยู่ในครอบครัว
อ๋อก็มีครับแต่ว่าคือปกติก็คือบางทีก็มีคนที่แบบดูดู ก็ การที่เป็นออทิซึมอะครับก็ผมคิดว่าหลายคนได้คิดว่ามันเป็นการที่เป็น mental illness เป็น
อืม
สิ่งที่เป็นปัญหาที่
อืม
อยู่ในคนที่อยู่ในสังคมไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ ก็หลายครั้งผมก็ได้เจอเพื่อนที่บางทีก็จะพูดทำนองว่า ว่าไม่ไม่เขาไม่ได้คิดไม่ดีนะครับแต่เขาก็เข้าใจผิดว่าออทิซึมคืออะไรแล้วเคยพูดตอนที่พูดเกี่ยวกับพี่ชายผมก็บางทีก็จะพูด
อืมอืม
ว่าอ่า พูดเหมือนว่าเขาโอเคไหมอะไรเนี้ยว่ามันไม่
อืมอืม
แต่คือก็ผมก็เลยหลายครั้งก็จะช่วยอธิบายว่าเด็กที่เป็นออทิซึมก็จะ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเขาจะแตกต่างจากคนที่เป็น neurotypical มากขนาดนั้นครับแค่เขาได้
อืม
เห็นโลกในวิธีที่ต่างกัน
อืมอาจจะด้วยความไม่เข้าใจด้วยไหมคะคุณหมออาจจะด้วยความไม่เข้าใจก็เลยทำให้ตีตราไปแบบนั้นว่าเขาคงจะ
อืม
ใช่ครับ
ต้องเป็นแบบนั้นอย่างที่เราคิด
ใช่
ใช่ครับ
ใช่
อืม
เป็นอย่างแรกคนอาจจะคิดว่าอย่างแรกคือออทิสติกกับสติปัญญาบกพร่องเป็นอันเดียวกัน
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นคนละโรคกันเลยเนาะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็อีกอันนึงก็บางคนก็อาจจะกลัวว่าแบบเฮ้ยเขาน่าจะมีอารมณ์ก้าวร้าวรุนแรงอันนี้เป็นมุมมองที่คนทั่วไปอาจจะมองคำว่าออทิสติกนะคะ
อืม ค่ะ
แต่จริงๆแล้วตรงเนี้ยไม่ใช่เลยว่าคือออทิสติกเนี่ยเออ ไม่ใช่สติปัญญาบกพร่องคือเขาอาจจะแค่ติดขัดในเรื่องการสื่อสาร
อืม
แล้วก็ในเรื่องอารมณ์เนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขารู้สึกปลอดภัย
ค่ะ
เขารู้สึกสบายขึ้นเนี่ยการสื่อสารของเขาก็จะเพิ่มมากขึ้นเอือแล้วก็เขาก็จะไม่ได้มีเขาอาจจะติดขัดเรื่องอารมณ์แต่ว่าความก้าวร้าวเนี่ย
อ ม
คือไม่ได้อยากให้มองว่าเป็นความก้าวร้าวเนาะแต่เขาอาจจะติดขัดแล้วบางทีวิธีการแก้ปัญหาของเขาเนี่ยมันอาจจะอาจจะต้องการการเรียนรู้เพิ่มเติมเพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะ
ค่ะ อืม
เปิดโอกาสให้น้องได้เรียนรู้เออนี่คือความสำคัญตรงนี้เอง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มีขออนุญาตกลับมาที่เรื่องของการเรียนร่วมนิดหนึ่งเพราะเมื่อกี้อาจจะคุยค้างเอาไว้อยู่นิดหนึ่งนะคะว่ากรณีการเรียนร่วมมันสามารถจะเกิดขึ้นได้ในกรณีไหนบ้างน้องจะต้องเข้ามาเรียนในห้องเดียวกันกับเพื่อนๆทุกๆคนพร้อมๆกันไหมหรือจริงๆแล้ว
อืมอืม อืม อืม
มันควรจะเป็นยังไงเพื่อที่ว่าจะได้โรงเรียนอาจจะต้องมีการทำความเข้าใจกับเรื่องนี้มากยิ่งขึ้นโดยที่ไม่ปิดประตูตายไปซะทีเดียวตั้งแต่ตอนแรกอะค่ะคุณหมอ
อืม อืมอืมจริงๆห้องเรียนเอาจริงๆห้องเรียนมันมีหลายประเภทเนาะอาจจะเป็นห้องแยกเด็กพิเศษคือกลุ่มเด็กพิเศษมาอยู่รวมกันแล้วก็เด็กปกติอันนี้คือแยกกันไปเลยเนาะ
อืม
กับอีกอันนึงก็คือเด็กบางคนที่ความสามารถพอใช้ได้ก็ไปเรียนร่วมบางเวลา
อ
เช่นื
ม
วิชาสังคมภาษาไทยอาจจะยากแต่พอเป็นศิลปะพละเขาพอเข้าไปเรียนร่วมได้อันนี้ก็คือเรียนร่วมบางเวลา
ค่ะ ค่ะ
กับอีกอันนึงก็คือเด็กบางคนที่ความสามารถดีก็สามารถเข้าไปเรียนร่วมได้ตลอดอันนี้ค่ะแต่ว่าอาจจะต้องมีคุณครูการศึกษาพิเศษช่วยได้บ้างนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะเป็นนี่คือรูปแบบ แต่ ในความเป็นแต่แต่แต่สิ่งที่อยากจะบอกคืออย่างนี้ค่ะว่า ถึงแม้ว่าโรงเรียนเราอาจจะยังไม่เคยมีตรงนี้เลยนะ
ค่ะ
แต่หมออยากบอกว่า เริ่มต้นเนี่ยขอถ้าเกิดเราลองเปิดรับแล้วเราค่อยๆรู้จักเด็กคนนี้ก่อนค่อยๆรู้จักว่าเอ๊ะความสามารถก็น่าจะประมาณไหนนะแล้วก็ค่อยๆช่วยให้เขาได้ลอง เข้ามาเรียนในห้องก่อนก็ได้ค่ะแล้วแล้วก็ค่อยๆดูว่าเราจะช่วยเหลือเด็กคนนี้ได้ยังไงอาจจะเริ่มที่โรงเรียนอาจจะไม่เคยมีการเปิดรับตรงนี้เลยอาจจะลองสักหนึ่งคนสองคนก่อนก็ได้
อืมอืม
แล้วก็เราค่อยๆ on the job training เรียนรู้ไปว่าอ๋อมันจะต้องมีแบบนี้แล้วค่อยๆจัด
ค่ะ เรียนรู้ไปพร้อมๆกัน
ใช่แต่ตอนนี้ประเด็นก็คือทุกคนจะปิดหมดเลยแล้วก็บอกว่าเออฉันไม่พร้อมแล้วก็ห้องเรียนยังไม่มีแล้วก็ไม่มีครูการศึกษาพิเศษซึ่งการตอบแบบนี้ไม่ได้ผิดอะไรค่ะไม่ผิดเลยหมอเข้าใจว่าคุณครูก็งานหนักแล้วก็คงจะเหนื่อยมากอยู่แล้วอันนี้ไม่ได้ผิดแต่ว่าถ้าเราสามารถ
อืม อืม ค่ะ อืม อืม
พอจะทำได้บ้างค่ะก็
อืม
อยากจะให้มีการเปิดรับตรงนี้เพิ่มขึ้น
ค่ะ
ที่สำคัญนะคะหมออยากบอกว่า เวลาที่เราเปิดรับตรงนี้เพิ่มขึ้นน่ะ คือถ้าเราเปิดรับเนี่ย คือการเป็นครูเนาะถ้าเราได้มีโอกาสช่วยเหลือเด็กเพิ่มขึ้นสักคนหนึ่งอ่ะมันจะเป็นความสุขในการทำงาน
อืม ค่ะ
แล้วก็เด็กปกติก็จะได้รับเรียนการเรียนรู้เรื่องของความแตกต่าง
อืมงั้นหญิงถามในอีกมุมหนึ่งมุมของพ่อแม่ของเด็กปกติ
อืม
ที่เขาอาจจะไม่เคยมีประสบการณ์ในการที่ลูกของเขาอาจจะได้มีโอกาสเรียนร่วมกับเด็กออทิสติกเขาอาจจะมีความกังวลอะไรบางอย่าง
อืม ใช
คุณหม่อจะสื่อสารกับคุณพ่อคุณแม่เหล่านั้นยังไงคะ
อืม ก็เป็นเรื่องปกติที่เราจะกังวลนะคุณพ่อคุณแม่เพราะบางทีเราอาจจะภาพของเรา
อืม
<laughs> ภาพของเราคือเฮ้ยถ้ามีเด็กพิเศษมาเหรอเดี๋ยวลูกฉันจะไปเลียนแบบพฤติกรรมของเขา
อืม
เดี๋ยวลูกของฉันจะเออถูกมามาตีลูกของเราอะไรเงี้ยค่ะก็ ความกังวลเหล่านี้ไม่ได้ผิดอะไรเนาะคุณพ่อคุณแม่เพียงแต่ว่า อย่างแรกเราต้องไว้วางใจคุณครูนะคะว่าจริงๆคุณครูเนี่ยเขาก็จะคอยดูแลความเป็นความเรียบร้อยของห้องเรียนอยู่แล้ว แต่ ถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่รีบไปใส่ความแบบเฮ้ยคุณครูแล้วลูกของฉันจะเป็นยังไงบ้าง
กังวลไปหมดซะทุกอย่าง
แล้วเขาไป แล้วไปใส่คุณครูหรือบางทีลูกอาจจะแบบไปโดนอะไรนิดนึงอย่างเงี้ยแล้วแบบคุณครูไม่ได้เลยนะไม่ได้นะเนี่ยจะต้องจัดการ
โอ
คือปัญ้หามันมักจะเกิดแบบนี้ค่ะว่าพอคุณพ่อคุณแม่ยิ่งไปโวยวายใส่คุณครู
อืมอืม
คุณครูเองก็หนักในการดูแลห้องเรียนอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็เลยเลือกว่าปิดลับดีกว่า
อืม
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วหมอก็อยากจะบอกว่าคุณพ่อคุณแม่ ก็ หมอคิดว่าถ้าเราสอนให้ลูกของเราเข้าใจว่าเฮ้ยเฮ้ยเหรอเพื่อนเขา ใช่เพื่อนเขามาโอ้เจ็บนิดนึงเนาะแล้วแล้วเพื่อนเขาคือตรงนี้เรื่องการที่อาจจะมีอะไรบ้างเนี่ยเราต้องดูแลนะ
ค่ะ
แต่ถ้าไม่ได้มีอะไรมากเนี่ยค่ะลองสอนลูกว่าเฮ้ยแล้วเพื่อนเขาเป็นยังไงบ้างล่ะแล้วเขาทำอะไรได้บ้างเฮ้ย
อืม
มีขนมเหรอลองเอาเอาไปให้เพื่อนไหม
อืม
เมื่อไหร่เราสอนให้ลูกเห็นอกเห็นใจคนอื่นเนี่ยค่ะสิ่งนี้เนี่ยมันจะเป็นการปลูกฝังที่ดีมากๆและปลูกฝังที่ดีที่สุด
อืม
คือปลูกฝังในวัยเด็ก
ค่ะอันนี้สำคัญมากนะคะ
ถ้าโตแล้วปลูกฝังยาก เพราะฉะนั้น หมออยากให้มองเป็นโอกาสนะคะ
ค่ะอืมแล้วทีนี้โอกาสอันนึงที่เราน่าจะได้เรียนรู้ร่วมกันได้ก็คือกิจกรรมที่ที่ทางน้องโอ๊ตจัดขึ้นเนี่ยนะคะเอาห้านาทีสุดท้าย
โอเค
Run Together for Autism นะคะจะจัดขึ้นที่ไหนยังไงเมื่อไหร่สมัครยังไงคะ
อ๋อก็ตอนนี้ก็เต็มแล้วครับก็ได้เจ็ดร้อย
อ่า
เออก็มี
ไม่ไม่ไม่เปิดรับเพิ่มหน่อยเหรอคะ
ก็มีรับสมัครเต็มแล้วเจ็ดร้อยคนครับเดี๋ยว
อือหือ
ก็ ครับก็จะตอนนี้ก็จัดอยู่ที่ เอ็น ไอ ซี เอฟ ดี ใช่ครับแล้วก็
อืม
อ่า ที่มหิดลครับ
ค่ะ
อ่าก็จะมีงานวิ่ง และหลังจากการวิ่งก็จะมีการกิจกรรม
อืม
สารพัดอย่างครับที่จะจัดขึ้นมามีจะมีเวิร์กช็อปที่หมอแก้วตาเขาจะช่วยจัดด้วย
ค่ะ ค่ะ
อืม
เกี่ยวกับเรื่องออทิซึมคืออะไรแล้วก็
อืม
เราช่วยที่จะเพิ่มความรู้เกี่ยวกับเรื่องออทิซึมครับ
ค่ะวันที่เท่าไหร่นะจ๊ะ
วันที่ ยี่สิบห้า ครับ August
สิบห้า
ยี่สิบห้า August
เอายี่สิบห้าสิงหาคมแต่จริงๆถ้าหากว่าไปสมัครวิ่งไม่ทันก็ไปร่วมกิจกรรมได้
ใช่ครับ ได้ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะก็สามารถไปร่วมกิจกรรมได้ต้องลงทะเบียนก่อนล่วงหน้าไหมคะ
ได้ครับ อ๋อ ถ้ามาร่วมกิจกรรมเฉยๆ น่าจะ
เดี๋ยวลงทะเบียนผ่านทาง
ตอน
Facebook ได้ค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีกิจกรรม จริงๆพ่อแม่ถ้าเกิดเด็กปกตินะมีกิจกรรมที่ดีมากสนุกมากมีลงระบายสีอะไรที่ให้ดูนะ
ครับ
แล้วก็อีกอันหนึ่งสำหรับคุณครูค่ะถ้าสนใจก็จะมีกิจกรรมการเราจะนำพาการเรียนร่วมได้ยังไงบ้างในเด็กเล็กเนาะตัวอย่างเช่นจะใช้นิทานทำยังไงจะใช้นิทานให้เพื่อนที่เป็นเด็กปกติเข้าใจเด็กพิเศษเนาะ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีกิจกรรมดนตรีถ้าเราจัดกิจกรรมดนตรีแล้วมีเด็กพิเศษมาเรียนร่วมเราจะทำยังไง
อื
หรือว่าเราจะเป็นเพื่อนกับเด็กออทิสติกได้ยังไง ก็จะเป็นสามเรื่องหลัก
ค่ะ โอ้ค่ะ ก็ถือโอกาสในการใช้กิจกรรมนี้มาเรียนรู้ร่วมกันนะคะ
ใช่ใช่
รายได้จากการจัดกิจกรรมนี้จะเอาไปใช้ทำอะไรคะ
ก็เราจะไปช่วยให้โรงพยาบาลต่างจังหวัดอีกสิบโรงพยาบาลนะคะ มีการกระตุ้นพัฒนาการเด็กพิเศษผ่านการเล่น แล้วก็ช่วยจัดห้องให้มันมีของเล่น แล้วก็มีคุณครูนักกระตุ้นพัฒนาการที่มีความรู้ในเรื่องของการส่งเสริมพัฒนาการเด็กออทิสติกในอีกสิบโรงพยาบาลต่างจังหวัดค่ะ
ได้ใช้ประโยชน์เยอะมากเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ
สุดท้ายให้เป็นคุณหมอกันละกันนะคะ เชิญชวนคุณผู้ชมไปร่วมในงานนี้ถึงแม้ว่างานวิ่งจะเต็มแล้วก็ตาม <laughs> แต่สามารถไปร่วมกิจกรรมที่มีประโยชน์และมีความรู้อย่างน้อยเนี่ยถือว่าเป็นการเรียนรู้ร่วมกันระหว่างคน่
ใช
หลายกลุ่มในสังคมนะคะ
ใช่ค่ะก็ก็อยากชวนคุณพ่อคุณแม่ไปนะหมอคิดว่า
ค่ะ
ถ้ามีลูกนะพาลูกไปด้วยนะคะ แล้วก็พาลูกไปออกกำลังกายค่ะ แล้วก็พาลูกไปเรียนรู้เรื่องของความแตกต่างเนาะแล้วก็หมอคิดว่าเป็นโอกาสอันดีมากๆค่ะ ในการที่จะ ชวนลูกทำกิจกรรม แล้วก็ได้รู้จักความแตกต่างอืม
ค่ะขอสถานที่อีกทีได้ไหมคะ
สถานที่อยู่ที่สถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัวมหาวิทยาลัยมหิดลศาลายาค่ะ
ค่ะไปร่วมกิจกรรมกันได้นะคะมีอะไรทิ้งท้ายไหมคะโอ๊ต
เอ่อก็ ขอขอบขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้ที่มา มาร่วมงานวิ่งด้วยนะครับ แล้วก็ขอครับ
ค่ะคนมาสมัครกันล้นขนาดนี้เนี่ยในฐานะคนจัดงานนี้ท่าทางจะ
ครับ
ชื่นใจนะคะ
ชื่นใจจริงๆครับ
ชื่นใจ <laughs> ยิ้มไม่หุบเลยนะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะกับแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงแก้วตานพมณีจำรัดเลิศค่ะรองผู้อำนวยการสถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัวมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะแล้วก็น้องโอ๊ตอาทิตย์ทวินวิทูผู้ก่อตั้ง Beyond the Spectrum นะคะขอบพระคุณทั้งสองท่านเลยค่ะ หมดเวลาของเคลียร์คัดชัดเจนค่ะเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะอันนี้กับแขกรับเชิญลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ